ผิวหมองคล้ำ มีจุดด่างดำจากแสงแดดใช่ปะ นี่เลย Artistry Phyto UV Protect
แล้วดีกว่ายังไงอะ
SPF 50+ PA++++ ปกป้อง 3 ศัตรูตัวการทำลายผิว ปกป้องจากรังสี UV แสงแดดจะแรงแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัว ปกป้องผิวจากมลภาวะและ PM 2.5 ปกป้องผิวจากแสง blue light หน้าจอคอม มือถือ Artistry Phyto UV Protect SPF 50+ PA++++ ปกป้องคุณจาก 3 ศัตรูร้ายตัวทำลายผิว อยากผิวกระจ่างใสขึ้นทันที มีกันแดดอีกสูตรให้เลือกนะ Artistry Ideal Radiance UV Protect SPF 50+ PA+++++
แสง UV ไม่ดีต่อหน้า แต่ถ้าเธอมองมา มันดีต่อใจ